สวัสดีนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม gtasan นะครับ ผมจะมาเล่นเป็นโกคูนะครับ จะมาสู้กับไอ้ไซตามะหัวโล้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นโกคูให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ ต่อยรถหมัดเดียวปิวเลยครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ เฮ้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ต่อสู้กับไอ้ไซตามะหัวโล้นนะครับ เออ นี่ครับ ผมจะมาเมืองนี้นะครับ ผมจะใช้ skill warp ของ โกคูไปนะโกคูโกคูนะครับ อะไรไม่รู้นะเออ เนี่ยก็ได้ warp มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกไซตามะหัวโล้นออกมานะครับ รอแป๊บนะครับ ผมเรียกมันมาแล้วนะครับ มันอยู่ไหนปะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วว่ะมันโจมตีเราก่อนเลยนะ มึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะเฮ้ยมาดิ มาดิ มาดิ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเหมือนมันจะไม่เป็นไรนะ โคตรอึดอ่ะเอาดิมาดิ ต่อยกูดิ โดนท่าคอมโบกูแน่อืมเอาโดนต่อยไปดิต่อยไปดิ เปล่าวะ อุ้ยเราโดนต่อยนะโดนต่อยนะโคตรแรง เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ออกมาดิลุ้น มึงออกมาดิมึงออกมาดิลุ้นมึงออกมาดิมึงอยู่ไหนวะ ผมหามันผมหามันไม่เจอนะครับ ไม่รู้มันหายหัวไปไหนไอ้หัวโล้นอ่ะเออ เฮ้ยล้วนมึงออกมาดิเฮ้ย นายเป็นอะไรของมันวะงงเหมือนกันครับ หรือผมจะฆ่ามันตายไปผมก็ไม่รู้เนาะ เฮ้ยเว้ยจะมันจะมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหมันต่อยผมปิ้วเลยนะดูดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยล้นมึงออกมาดิเฮ้ย ไวซิบหายนะไอ้เหี้ยนี่ล้น เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหมึงปล่อยให้กูโจมตีได้เนี่ยมันนี่เอาดิต้มหัวล้นพวกดูผมครับผมต้มหัวล้นมันนะครับผมผมผมต่อยหัวล้นมันนะปิวไปดิไอ้หัวล้นเอ้ยมาดิ โดน combo ไปดิมึงโดน combo ไปดิไอ้ล้นเอ้ย ไหวเปล่ามึงไหวเปล่าถามจริง ไอ้เหี้ยขยับตัวไม่ได้ผมผมลอยอยู่บนอากาศเดี๋ยวผมขอขอลงไปบนพื้นก่อนเอ้ยดูดูดูโอ้ดูมันต่อย เอาดิยังไหววะ ขอตั้งหลักก่อนนะครับขอตั้งหลักก่อนนะครับ ไอ้ล้นแม่งโคตรไวเลยเหี้ยเอ้ยออกมาดิ ออกมาออกมาออกมา เฮ้ยมา โอ้โหโดนมันต่อยปิวเลยนี่ เฮ้ยโอ้โหมันไหวสิบมาดิ เอ้ย โอ้โหดูโอ้โหโคตรไว เอ้ย โอ้โคตรไวนะหมัดผมนี่ต่อยรถปิวเลยนะแต่ต่อยมันไม่ปิวนะดูเอาดู เฮ้ยโคตรไวว่ะ มันแอบอยู่ตรงนั้นนะมันแอบตรงโอ้ยดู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 ใส่ท่าเฮียอะไรมาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหโคตรไว มาดิโดนผม combo โดนผม combo ไอ้ทุบใส่หัวมันฝาตีนกู โดนส้นตีน โดนส้นตีนผมนะเมื่อกี้มันใส่หัวมันเลยนะจังๆเลยนะ มาดิไอ้รถมาดิ โอ้โหโอ้โหผมใช้ skill ไม่ได้นะมัน นี่มันจึงจัดไอ้ตำรวจเลยเอา โอ้โหโดนโดนต่อยนะจังหวะนี้ โอ้โหโดนต่อยโดนต่อยรัวนะครับ โอ้โหโดนต่อยรัวๆนะครับ อยู่ไหนวะ เฮ้ยผมตก map นะครับเดี๋ยวผม warp กลับ นี่ครับผม warp ได้นะครับ ดูนะครับมันมันจะตามผมมาได้หรือเปล่าไอ้โรนนี่ เฮ้ยมันมาแล้วอุ้ย เฮียไม่ไม่ไม่ได้ตั้งหลักเลยนะครับโอ้ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ โอ้โหมันเร็วจัดนะไอ้ไอ้โรนเอ้ย โอ้โห มาดิ โดนกูต่อยหัวไปดิโดนกูต่อยหัวไปดิ stun ดีครับ stun ดีครับเร็วไปเออ มาดิ เดี๋ยวขอท่า combo นี้ครับนี่โดนไปโดนโดน combo ไปดิ combo ไม่ต่อเนื่องเลยว่ะ โอ้โหดูมันดูมันทำดูดูมันทำท่านะดูดูดู มาดิ เฮ้ยใครจะเร็วกว่ากันมาครับ มันจะเร็วกว่าคนเลยมะ ไม่ได้ตามผมมาได้โอ้ยมันคนเร็วมันก็เร็วเหมือนกันมันหายไปไหนวะ นะใครจะใครจะบินเร็วกว่ากันมึงก็มึงก็ตามกูมาดิ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห stun เลยผมผมผม stun เลยนะจังหวะนี้ จะหนีได้หรือเปล่าโอ้โหโอ้โห ไปจัดไปจัด โอ้โหโดนโดนต่อยรัวๆนะโอ้โห หายไปไหนวะไอ้รุ้นมาดิ โอ้มาแล้วมันมาแล้ว ตั้งหลักไม่ได้นะเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ โอ้โหอย่างไวจัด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  มาดิ ขอวิ่งหนีก่อนนะขอขอวิ่งหนีตั้งหลักก่อนนะครับเออ ใช้ skill วิ่งอย่างรวดเร็วเลยครับดูดิครับจังหวะนี้ นี่ ดูหมัดของผมนะครับต่อย ต่อยคนปิวนะต่อยต่อยไอ้ล้วนไม่ค่อยปิวนะไอ้ล้วนมันอึดจัดเลยนะบอกบอกไว้ก่อนนะโอ้โหดูดูมันตามผมขึ้นมานะครับ ล้วนเอ้ยใจเย็นหน่อยเอ้ยล้วนเอ้ยใจเย็นหน่อย ไม่รู้ผมไปทำอะไรให้มันโกรธนะดูมันดิ โคตรบ้าข้างนี้นะมึงโดนกูต่อยหัวไปดิมาดิจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้ ปิวไปดิ โอ้โหดูมันมันเป็นไรนะมันไม่สตันมันไม่ โอ้โหมันโจมตีผมรัวๆเอาดูดูเอามันมันโจมตีผมโคตรรัวเลยนะจังหวะนี้ เออ เยอะเยอะเยอะ บ้านะ เดี๋ยวผมจะซัดพลังผมนะครับเดี๋ยวผมจะซัดพลังผมนะครับ มาครับซัดพลังผมแล้วครับ ผมจะเอาจริงแล้วนะครับผมจะเอาจริงแล้วครับจังหวะนี้ ผมจะเอาจริงแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะผมกลายมาเป็นไอ้โรนได้ไง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลายมาเป็นไซตามะได้ไงผมผมก็งงนะจังหวะนี้เออ ตัวผมเป็นอะไรผมกลายมาเป็นไอ้หัวโล้นได้ไงผมก็งงนะครับจังหวะนี้เออ เฮ้ยมาดิไอ้โล้นไอ้โล้นปะทะไอ้โล้นมาดิ มาดิมึงก็มาดิ มาดิมึงก็มาดิ เฮ้ยผมกลับร่างเดิมไม่ได้วะ ดูมันโจมตีผมรัวๆเลยนะ ร่างเดิมไม่ได้วะ เฮ้ย มาครับผมผมกลับมาร่างโกคูแล้วนะครับจังหวะนี้ มาจะเอาหรือไงจะเอาหรือไงไอ้รถมาดิจะเอาหรือไง อืมอืม ฝ่าเท้าใส่หัวมันอืมฟัน ฟันฟันฝ่าเท้าใส่หัวมันนะเออท่าอะไรไม่รู้ เฮ้ยตำรวจ ไอ้หลวดไอ้หลวดเกกะว่าไอ้หลวดซกซกปิวซกปิวแม่งเลยไอ้หลวดเกกะว่าไอ้หลวด ไอ้หลวดหายไปไหนวะไอ้หลวด อุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหโดนไอ้หลวดต่อยเยอะ โดนกูต่อยบ้างดิไอ้หลวด ครับเป็นไงครับ ปิวไปดิไอ้หลวดเอ้ย หายไปไหนวะ